สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่อู๊ดนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่อู๊ดก็จะมาติดฟิล์มนะครับผมติดฟิล์มของ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมของเจ้า Forza นะครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่ติดฟิล์มเนี่ยนะครับผมนะครับเวลาเราวางของหรืออะไรก็ตามนะครับที่วางไปโดนมันจะเป็นรอยนะฮะอันนี้นะครับมันยังไม่มีรอยเลยนะครับผมพี่อู๊ดก็เลยนะครับผมนะครับ นี่ครับผมก็เลยสั่งฟิล์มมานะครับผมนะครับเป็นฟิล์มแบบใสนะครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนะครับผมแน่นอนนะครับว่าถ้ามัน ขีดข่วนเนี่ยมันไม่สวยแน่ๆนะครับผมพี่พิวก็เลยจะติดป้องกันไว้ก่อนนะครับผมอ่ะนะครับผมวันนี้ก็ เดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดกันเลยนะครับเผื่อเอาไว้เป็นแนวทางนะครับไว้เป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆนะครับเผื่อใครที่กำลังอยากจะติดนะครับผมแต่ว่า ก็ ไม่น่ายากนะครับผมโอเคเดี๋ยวพิว ศึกษาวิธีการทำแล้วนะครับขั้นตอนนะครับก็เดี๋ยวลงมือกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้พิวก็ล้างรถแล้วนะครับล้าง เอ่อล้างเฉพาะหน้าปัดพอนะครับผมเพื่อเอ่อเราจะติดฟิล์มนะครับผม นะครับถึงวิธีติดนะครับผมก็จะเราจะใช้เป็น น้ำยานะครับเป็นยาซันไลนะครับผม นี่เลยครับละเลงไปเลยนะครับผม คือถ้าติดติดแบบแห้งก็ได้นะครับติดแบบแห้งก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาติดแบบแห้งแล้วมันจะขยับค่อนข้างยากนะครับถ้าเราติดติดไม่แม่นนะครับ เราใช้เป็น ซันไลนะครับผม เนี่ยอันนี้เราก็ติดแบบเปียกดีกว่า นะครับผมนี่ฟิล์มนะครับผมก็อันนี้ผมใช้เป็นฟิล์มใสเลยนะครับผม ก็ฟิล์มก็จะมีหลายแบบมีเป็นใสเป็นสีนะครับผมนี่ฟิวก็จะใช้เป็นฟิล์มใส นะครับ ลอกเลยนะครับ ตอนลอกเนี่ยระวังเรื่องฟิล์มหักนิดนึงนะครับต้องระวังเลยนะว่าฟิล์มหักก็จะเป็นมันจะเป็นรอย ใส่ตรงนี้นะครับใส่ช่วงที่ยัง ที่ยังที่แห้งแล้วนะครับ เราก็ใส่ช่วงนี้นะครับใส่ช่วงที่แห้งแล้วนะครับผม นะครับผมก็ติดลงไปได้เลยนะครับ ดูแม่นๆนะค่อยวางนะครับผม จะได้ขยับไม่เยอะนะครับ เห็นไหมมันจะ เอ่อเดี๋ยวเราก็จะมาไล่อากาศนะครับไล่อากาศออกนะครับผม ยังยังขยับได้นะสังเกตนะฮะเวลาเราติดไม่ตรงเนี่ยจะขยับได้นะครับ ถ้าติดแห้งเนี่ยนะครับต้องติดแม่นมากนะครับผม จะโค้งนะครับโค้งแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะฮะแต่ว่าทีนี้เราก็พยายามไล่นะไล่อากาศให้ให้ให้ดีๆเลยนะครับ ไล่อากาศออก เรามาใช้ผมนี่ฮะพิวุฒก็เตรียม นะครับเตรียมบัตรมานะครับผม นะครับผมคือใบขับขี่เก่านะใบขับขี่เก่าของพี่อุ๊ดนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะใช้ เป็นผ้านะเป็นผ้าเปียกก่อนเลยนะครับผมนี่ผ้าเปียกตัวนี้นะครับ ผ้าเปียกนะครับแล้วรูดนะครับ รูดไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะครับ สังเกตนะฮะฟิล์มตัวนี้นะครับมันจะ มันจะ เวลาเรารูดเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยไปตามที่เรารูดนะครับผมนี้นะครับฟิล์มมันจะเนี้ยมันจะมีสองชั้นนะครับผมเดี๋ยวเราก็ลอกลอกอีกชั้นหนึ่งออกก่อนนะครับลอกชั้นบนออกก่อนเลยนะครับเพราะว่า เอ่อมันจะเกิดการฝืนกันนะครับระหว่างชั้นชั้นบนกับชั้นล่างนะฮะมันมีสองชั้น นะครับผมพี่ก็จะเอานะครับแหนบเล็กๆเนี่ยนะฮะแหนบปลายเล็กๆเลยนะครับ หยิบออกนะฮะ นี่นะฮะ นะครับครับนะท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีอยู่สองชั้นนะครับผม นะพี่ก็จะเอาชั้นนี้ออกก่อนเลยนะครับเพื่อไม่ให้มันมันฝืนกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเป็นแผ่นเคลือบนะครับ เนี่ยเป็นแผ่นเคลือบของหน้าบนสุดขึ้นหน้าบนสุดนะครับเพื่อไม่ให้เอ่อเพื่อไม่ให้เป็นรอยนิ้วมือเป็นรอยขีดข่วนนะครับผม ตัวนี้ค่อยๆลอกเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเป็นแผ่นมีอีกชั้นหนึ่งนะครับผมส่วนตัวฟิล์มตัวฟิล์มที่กันรอยเนี่ยนะครับมันติดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม พี่ก็จะค่อยๆดึงออกนะครับ โอเคนะครับก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เลยบางๆนะครับผมตัวฟิล์มอยู่นี่นะครับเนี่ยตัวฟิล์มนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่กันตรงนี้นะครับ อ่ะนะครับนี้เราก็ใส่ สไลด์นะครับไปอีกนะครับเพื่อให้มันเกิดความลื่นเวลาถูเนี่ยนะครับตัวฟิล์มมันจะ มันจะไม่ไม่เป็นรอยนะครับมันจะไม่เป็นรอยเกิดจากการที่เราใช้ผ้าถูนะครับผม นี่เราก็ไล่เหมือนเดิมครับเราค่อยๆไล่เลยนะครับผม นี่อยู่ในขั้นตอนการไล่ฟองอากาศนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะช้านะครับผมเพราะว่าจะมีฟองอากาศฟองน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ขั้นตอนนี้จะละเอียดขั้นตอนนี้เลยนะครับผมเราค่อยๆไล่ไปเลยนะครับผมช้าๆเรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยนะครับฟิล์มเขาเรียกว่าฟิล์มมัน เอ่อมันยึดติดแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะนะครับเอาขึ้นมามุมหนึ่งนะครับแล้วไล่ไล่ไล่ทีละหน้าไปเลยนะครับผมมันจะมันฟิล์มมันถึงจะไม่เป็นเอ่อไม่เป็นแบบนี้นะครับ นะครับผมก็จะค่อยๆดึงขึ้นมา เห็นไหมฮะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับทีนี้เราก็ไล่ ไล่ทีละหน้าไปนะครับผม ระวังนะอย่าให้ฟิล์มมันเกิดรอยหักนะครับผมค่อยๆไล่ไป นะดู มือบังนิดนึงนะครับเพราะว่าพิวถนัดข้างขวาเลยนะครับตอนนี้ใช้ข้างขวาจับนะฮะแต่ส่วนตัวกล้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม อ่ะนี่ก็จะใช้นะใช้มือนะครับลูดๆไปอย่างนี้ลูด ลูดตามขอบมันไปครับเพื่อไล่ให้ฟิล์มเนี่ยครับมันไม่เกิดการดึงกันนะฮะไม่เกิดการงอตัวนะครับผม มือจะบังนิดนึงนะครับผมมุมนี้ ทีนี้นะครับตัวฟิล์มเนี่ยนะครับผมเอ่อด้วยตัวของ เอ่อเจ้ากระจกของ Forza ตัวนี้มันจะโค้งไปโค้งเป็นหลังเต่าเลยนะโค้งเป็นก้นกระทะนะโค้งเป็นก้นกระทะไปเลยนะครับผมทีนี้พอโค้งก้นกระทะแล้วตัวฟิล์มนะครับมันจะมันจะ มันจะเป็นฟิล์มตรงนะครับเวลาเราดัดโค้งตามเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยตามนะฮะ ทีนี้นะครับมันก็จะเป็น ฟองอากาศอยู่อย่างนี้นะครับผม นะ นะครับผมทีนี้นะครับตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยว เอ่อเราสักพักใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมน่าจะ สองถึงสาม วันนะครับผมเดี๋ยวฟิล์มมันก็จะลงไปเองแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับเราใช้งานไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องสนใจมันนะครับเดี๋ยวมันก็จะลงของลงของมันเองนะครับผม เมื่อฟิล์มมันเอ่อมันมันถูกบังคับด้วยตัวกระจกนะครับผมมันก็จะลงของมันเอง เห็นไหมอันนี้มันจะฝืนกันนะครับนี้ปล่อยไปเลยนะครับผม นะฮะมันจะฝืนฝืนฟิล์มมันจะฝืนกันเอง นะแต่ว่าก็ดีกว่าดีดีดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นะครับผม อ่ะนี่พี่ก็จะไล่ฟองอากาศแล้วฮะ ไล่ฟองอากาศเล็กๆออกนะให้มันเหลือแต่ ตัวเม็ดใหญ่ นะครับผมนี่พี่อุ๊ดก็จะเก็บนะครับเก็บขอบนะครับผม เก็บคราบฟองนะครับคราบฟองที่อยู่ตามขอบนะครับผม หรือใครมี ถังลมนะครับเป่าเนี่ยจะดีมากเลยนะฮะจะออกหมดเลย เนี่ยนะครับผมก็ ครับเนี่ยนะครับผมก็จะเหลือมันจะเหลือตรงนี้นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับไม่เกิน สองถึงสาม วันนะฮะเดี๋ยวพิวุฒนะครับมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่ามันลงแน่นอนนะครับผมเมื่อเจอความร้อนนะครับเจอความร้อนเจอแดดนะฮะทำให้ตัวฟิล์มเนี่ยนะครับมันอ่อนตัวนะแล้วมันจะเข้ารูปของเขามันจะเข้ารูปของเขาเองนะครับผม นะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวยังไงพิวุฒมาถ่ายให้ดูอีกทีนะ ตอนนี้นะครับพิวุฒก็ หลังจากติดแล้วเนี่ยนะครับประมาณสามวันนะครับผมพิวุฒก็ได้ใช้รถตามปกติเลยนะครับผมใช้งานรถตามปกตินะครับผมทีนี้นะครับนะฮะท่านผู้ชมลองดูนะนะครับตอนนี้ นะครับเม็ดเม็ด เนี่ยนะครับผมแทบจะไม่มีแล้วนะครับก็จะมีคือถ้าไม่สังเกตเนี่ยนะครับผม นะครับผม เนี่ยก็จะมีเม็ดหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ พี่อุ๊ดไม่ได้สนใจมันนะเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับผม รูปๆมันก็จะเริ่มหายไปแล้วนะครับผมแล้วทีนี้ก็จะมีที่เห็นชัดเจนก็จะมีตรง ตรงย่นของฟิล์มนะครับ ย่นของฟิล์มนะครับ ตั้งแต่ตอนต้นวิดีโอนะครับผมเดี๋ยวใช้ไป สองสาม วันเนี่ยนะครับ อากาศร้อนเนี่ยแดดบ้างนะครับก็จะ ทำให้ฟองอากาศเนี่ยหายไปเองนะครับตอนนี้ก็ นะครับใสเลยนะตอนนี้พิวยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็ดเลยนะฮะถ้าจะมีฝุ่นนะฮะเห็นไหม มีฝุ่นติดเลยนะครับผมนะครับผม คือถ้าเราทำความสะอาดมันก็จะสวยใสนะครับทีนี้สำหรับของน้องๆนะครับเพื่อนๆที่ไปติดฟิล์มมาแล้วมันเป็น ฟองอากาศนะครับฟองอากาศที่ที่เกิดจากเอ่อเป็นฟองอากาศจริงๆนะที่ไม่ใช่เกิดจากเม็ดฝุ่นหรือเม็ด เอ่ออะไรที่มันไปรองใต้ฟิล์มนะครับผม นะครับถ้าเป็นฟองอากาศนะครับหรือเป็นฟองอากาศและเป็นน้ำเนี่ยนะครับของเอ่อเจ้าซันไลท์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะ แห้งไปเองนะครับผมแล้วมันก็จะสนิทแบบนี้เลยนะครับสนิทใสเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นเม็ดฝุ่นนะครับเป็นเม็ดฝุ่นหรือเป็นเม็ดกรวดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่มันรองอยู่ใต้ฟิล์มเนี่ยนะครับที่มันนูนขึ้นมาเหมือนเป็นฟองอากาศมันจะไม่หายนะครับผมอันนั้นต้อง ลอกออกมานะครับแล้วก็เอ่อเอาเม็ดฝุ่นนั้นออกให้ได้นะครับผม ครับผมเนี่ยก็นะครับผมก็ดู นะครับสวยงามนะครับผมอันนี้ถ้าเราไม่ได้สังเกตเนี่ยจะแทบไม่รู้เลยว่าติดฟิล์มนะครับผมนะฮะ ครับผมก็ครับผมเรียบร้อยครับผมวิธีติดฟิล์มแบบแบบเรียกว่าแบบคนใช้งานนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ติดฟิล์มแบบคนโฆษณาฟิล์มนะครับผม นี่นะครับเราก็ติดฟิล์มแบบเอาตามที่อุปกรณ์ในบ้านเรามีนี่แหละนะครับ มันก็จะติดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับผมเป็นฟองอากาศช่างมันนะครับเดี๋ยวใช้ไป สองสาม วันนะครับเดี๋ยวมันก็จะเรียบไปเองนะครับผมแบบที่ของพี่วุฒิ ทำให้ดูเนี่ยนะครับผม โอเคครับก็เรียบร้อยครับผมการติดฟิล์มนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้พี่อู๊ดด้วยนะครับผมเดี๋ยววันหลังพี่อู๊ด มีอะไรมาแนะนำเนี่ยนะครับพี่อู๊ดก็จะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆน้องๆได้ชมอีกนะครับผมครับวิดีโอนี้ก็ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ